Gossip บันเทิงห้า สวัสดีค่ะ พบกับพิต้านะคะกับ Gossip บันเทิง ห้า ที่จะทำให้คุณผู้ชมเพลิดเพลินไปกับข่าวฮอตๆในวงการบันเทิงแบบไม่ตกเทรนด์ตลอด สิบ นาทีเต็มเวลาดีๆ แบบนี้ทางททบห้าค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เรามาอัปเดตหนังใหม่ที่เข้าในสัปดาห์นี้กันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพยนตร์แนวประจนภัยแฟนตาซีเรื่อง Percy Jackson and the Sea of Monsters ภาคต่อที่สร้างจากนิยายชื่อดังอย่าง Percy Jackson Sea of Monsters ซึ่งในภาคนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของ Percy และกลุ่มเพื่อน ลูกครึ่งเทพเจ้าแก๊งเก่าที่คราวนี้จะต้องออกเดินทางเพื่อกู้คืนมาของขนแกะทองคำที่จะสามารถช่วยพวกเขาจากปีศาจร้าย และช่วยไม่ให้แคมป์ของพวกเขาถูกทำลายลงจากอำนาจปีศาจมืดได้นั่นเองค่ะ สำหรับภาพยนตร์คอมเมดี้ใส ๆ เรื่อง The To Do List เรื่องราวของแบรนดี้ คลาร์กสาวสายวัยมัธยม ที่ตัดสินใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองก่อนเข้ามหาวิทยาลัย ด้วยการเขียนรายการสิ่งที่เธอต้องปฏิบัติในเรื่องทางเพศที่เธอไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน พร้อมทั้งเสาะหาผู้ช่วย เพื่อที่จะทำให้ตัวเธอเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ซึ่งก็นำมาซึ่งความฮาและความป่วนแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราไปดูข่าวฮอตๆกันค่ะ กับช่วง Hot Gossip ค่ะ
ข่าวฮอตประเด็นร้อนข่าวแรกดูท่าจะชักบานปลายไปกันใหญ่แล้วล่ะค่ะสำหรับกรณีของหนุ่มเจมส์จิที่ไม่ยอมให้สาวนุ้ยสุจิลาถ่ายรูปด้วย และก็มีผู้ใหญ่ในวงการอย่างป้าแจ๋วยุทธนาออกมาติติงแฟนคลับของหนุ่มเจมส์ว่าให้อวยกันเพลาๆหน่อย รวมทั้งหนุ่มกรรชัยที่โพสต์รูปล้อเลียนล่าสุดก็แว่วๆมาว่าผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มเจมส์จิเนี่ยได้ยื่นโนติสห้ามไม่ให้สาวนุ้ยพูดพาดพิงถึงอีกต่อไป ได้เจอตัวหนุ่มเจมส์จิที่สวมชุดพระมาเข้าฉากในละครเลยต้องไปขอถามสักหน่อยค่ะว่าเรื่องจริงเป็นยังไงอะคะ
ก็ได้ได้ได้ทราบบ้างครับ แต่ว่าผมว่าก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ก็ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับประเด็นนี้
เราเราเห็นภาพหรือยังเอ่ยที่พี่หนุ่มเขาแบบใส่บ็อกเซอร์อะไรเงี้ยถ่ายรูปกับพี่นุ้ย
เรา คิดเห็นยังไง เออ
ยังเลยครับยังเลยครับ
อืมเราได้อ่านแล้วเราแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้อ่านเลยครับ เพราะว่าเราก็ยังมีงานทุกวันแล้วก็ยังอะไรอยู่ทุกวันอยู่เลยครับ
อืมเหมือนพี่หนุ่มเขาใช้เอ่อถ้อยคำค่อนข้างรุนแรงว่าเหมือนกับอนาคตถ้าเจอเจมส์อาจจะ
อย่าง
ต้องยกมือไหว้ไหมอะไรเงี้ย
แบบต้องยกมือไหว้อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราคิดยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ยผมว่าอ่ารุ่นพี่ในวงการทุกคนก็เป็นรุ่นพี่อยู่แล้วครับ ก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืมส่วนตัวแล้วเจมส์เครียดไหมครับเจอข่าวเฉาไม่จบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ได้เครียดหรอกครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คงไม่ก็คงไม่ได้มีอะไรกันหรอกครับ
ได้คุยกับแฟนคลับไหมเพราะงานเนี้ยคือแบบแฟนคลับจะโดนเยอะโดยเฉพาะจาก
แล้วจริงๆแล้วผมผมผมก็ยังไม่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากครับ แล้วก็ยังก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเลยเลย
เจมส์ครับมันมีข่าวว่าเหมือนกับทางพี่ติ๊กของเราตอนเนี้ยเตรียมที่จะให้ทนายยื่นโนติสไปทางพี่นุ้ยตรงนี้จริงไม่จริงแค่ไหน
พี่นุ้ย
โอ้ยไม่จริงหรอกครับไม่ใช่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นงานเป็นงานที่ ไม่ค่อยได้มีอะไรครับเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรครับ
ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่จบง่ายๆซะแล้วจะยืดเยื้อต่อไปยังไงอีกต้องติดตามค่ะ หลังจากที่นางร้ายอารมณ์ดีอย่างสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ได้โพสต์ภาพใส่บิกินี่นอนดูดบารากุอยู่ในสระน้ำโดยหน้าตาลันลามีความสุขทำให้โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปไม่น้อยค่ะว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเยาวชน มีโอกาสได้เจอเจ้าตัวทั้งทีแบบเนี้ยคงต้องเคลียร์สักหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็แล้วแต่คนคิดอะค่ะ กิ๊บว่าแบบคนที่ตามกิ๊บก็โตแล้วอะไรเงี้ย แล้วกิ๊บก็โตแล้ว แล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเงี้ย ดาราคนอื่นก็โพสต์เยอะแยะอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องปกติแบบไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
ปกติเราดูดเล่นบ่อยไหมคะ
ก็ไม่ค่อยหรอก แต่ว่าแบบเวลาไปทะเลอะไรเงี้ยที่ชิลๆอะไรเงี้ยก็ก็ถึงจะทำอะไรเงี้ย ที่นั่นเขาแบบเราไปถ่ายโปรโมทให้เขาด้วยอะไรเงี้ย มันก็ต้องทำมันเป็นงานของเราอะค่ะ
เหมือนคนว่าพันเทียม
ไม่ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าเท่าที่กิฟดูในใน ไอ จี ก็ไม่ได้มีอะไรนะ มีคนเดียวเองที่มาดราม่าอะไรเงี้ย คนอื่นก็เข้าใจ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบแหมนั่งเท้าแบบดูดปุยปุยอะไรก็ไม่ใช่ คือมันถ่ายเป็นเหมือนแบบถ่ายแฟชั่นแฟชั่นแค่นั้นเองค่ะ ไม่คิดว่าเป็นเรื่อง
ตัวคนจะมองไหมคะว่าเราอาจจะแบบเสพอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยโอ๊ย ดูหน้าสิชุดสวยขนาดนี้อะไร <laughs> หนูว่ามันมันแล้วแต่คนคิดนะคะ ใครจะคิดอะไรก็เราก็ห้ามไม่ได้อะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวแต่เยาวชนก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะคะ ถึงกับบ่อน้ำตาแตกเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวบุ๋มปนัดดาหลังจากที่แฟนหนุ่มอย่างหนุ่มติงโน้ตเนี่ยได้ทำเซอร์ไพรส์มอบแหวนให้ หลายๆคนก็เลยมองว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่ารวมถึงหนุ่มติงโน้ตที่ต้องไปลงแข่งรถไกลถึงอิตาลีนานกว่า สี่ เดือน และแว่วๆมาว่าถ้าชนะกลับมาจะแต่งงานด้วย เรื่องราวเป็นยังไงไปฟังจากปากสาวบุ๋มกันเลยค่ะ
เขาก็ยังเอ่อเขาอยู่เมืองนอก
ค่ะ
ค่ะ ไปแข่งรถที่ต่างประเทศแล้วค่ะ
จริงไหมคะพี่บุ๋มเขาบอกว่าการแข่งครั้งนี้ถ้าชนะกลับมามีสิทธิ์แต่งกับพี่บุ๋มอะไรเงี้ยค่ะ
ให้ข้อแม้ไว้ ว่าถ้าได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
ถึงจะยอมแต่ง
อืม
แต่ถ้าไม่ได้แข่งต่อไป
ค่ะเห็นบอกว่าก่อนไปติงโน้ตมีการขอพี่บุ๋ม แบบว่าขอมั่นหมายอะไรไว้ก่อนทางจิตใจอะไรเงี้ยจริงไหมคะพี่บุ๋ม
ก็ให้แหวนมา ให้แหวนมาแบบว่าเป็นของขวัญก่อนไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าตอนที่พี่บุ๋มมีลงอินสตาแกรมแล้วมีน้ำตาไหลแบบไม่คิดว่าติงโน้ตจะขอด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่คือมัน คือคือ ถามว่าขอไหมเขาขอประจำแหละ แต่ไม่นึกว่าเขาจะวางแผนให้มันดูแบบเป็นซีเรียสขนาดนี้ ดูโรแมนติกขนาดนี้จองโต๊ะ อาหารจานพิเศษ อยู่ดีมีคนมาเสิร์ฟแล้วเปิดมาเป็นแหวนกับดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยดูดูโรแมนติกเกินไปสำหรับตัวเขาด้วยมั้งอืมก็เลยร้องไห้เล็กน้อย
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มติงโน้ตชนะกลับมา เราจะได้เห็นข่าวดีกันไวๆนะคะ
มาดูกันต่อนะคะสำหรับภาพยนตร์ที่เข้าใหม่แล้วก็น่าดูในสัปดาห์นี้ค่ะ สุดท้ายกับภาพยนตร์แนวแอคชั่นทางฝั่งเอเชียเรื่อง Saving General Yang การเล่าเรื่องเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมของเจ็ดพี่น้องขุนศึกตระกูลหยาง ตระกูลนักรบผู้จงรักภักดีแห่งราชวงศ์ซ่ง ที่ต้องไปอารักขาด่านเยี่ยนเหมินกวาง และต้องต่อสู้กับกองทัพเหลียว เพื่อที่จะทำให้แผ่นดินต้าซงกลับมาสงบสุขอีกครั้งค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะไปดูข่าวฮอตๆกันค่ะกับช่วง Hot Gossip ไปแล้วค่ะ
มาต่อที่เรื่องราวความรักที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับคู่ของหนุ่มโตโน่ภาคินและสาวแตงโมภัทรธิดาที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนจะเป็นข่าวไปซะหมดล่าสุดสาวแตงโมได้โพสต์รูปเท้าของทั้งคู่ลงในอินสตาแกรมแต่ feedback คอมเมนต์ใต้ภาพดันออกไปในด้านลบรวมถึงเรื่องที่หนุ่มโตโน่เนี่ยได้พาสาวแตงโมไปพบกับคุณแม่แล้วเป็นยังไงบ้างต้องไปถามหนุ่มโตโน่เขาละค่ะ
ก็ไป พาคุณแม่ไปทานข้าวกับคุณพ่อเขาครับ
แล้วคุยกันเรื่องอะไรบ้างคะ
สัพเพเหระ ก็ ท่านก็คุยกันตามภาษาผู้ใหญ่น่ารัก ก็ ก็น่ารักดีครับก็สบายสบายคุณพ่อแตงโมก็สบายสบายคุณแม่ผมก็เป็นคนสบายสบายอยู่แล้ว ก็ค่อนข้างจะ ถูกคอกันอยู่ ไม่เต็มนะครับไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็ม ไม่เต็มเช็คสิเราโหโซเชียลเรามี ครับผม ครับผม ดีๆมีก็เยอะแต่มันไม่เป็นข่าวเราก็เราตามอินสตาแกรมเขาเราก็อ่าน ครับไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยเป็นเรื่องปกติ
ยังไงเราก็เชื่อว่าความรักจะชนะทุกสิ่งสู้ๆนะคะส่วนคู่นี้หลังจากที่เปิดตัวว่าเป็นคนที่รู้ใจสำหรับคู่ของสาวโบวี่อัฐมาและนักร้องตีอินเตอร์อย่างหนุ่ม บี เค พี เอ็น ที่ตอนนี้ตัวไกลแต่ใจไม่ห่างถึงกับออกคำสั่งห้ามสาวโบวี่ดูหนังคนเดียวตอนที่ตนไม่อยู่เอ๊ะเอ๊ะเรื่องจริงจะใช่หรือไม่ไปฟังจากปากสาวโบวี่ดีกว่าค่ะ
ค่ะก็เป็นแบบเหมือน เหมือนเขาเหมือนประมาณว่าก็ถ้าจะดูก็ก็รอดูด้วยกันสิอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่เป็นคำสั่งหรอกคือเขาก็ขำๆแหละแต่อืม เขางอนแต่จะไม่งอนจริงจังคือคือจริงๆโบก็ขี้งอนนะคือทั้งคู่ขี้งอนทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่าเวลางอนก็จะไม่ได้งอนจริงจังก็จะงอนแบบแป๊บๆแล้วก็ตลกตลกไปแล้วก็จบเหมือนเป็นเล่นๆกันมากกว่าค่ะ ก็ไม่อึดอัดไม่อึดอัดค่ะก็รอรอก็ได้ <laughs> เออ ก็โอเค
แม้ดูท่าแล้วรักแท้จะไม่แพ้ระยะทางอีกต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะในช่วง Inside Gossip ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามเหล่าดารากันนะคะว่าถ้าเกิดเพื่อนเขาเนี่ยนะคะ ตกอยู่ในสภาวะความเหงาเขาจะมีวิธีช่วยเหลือเพื่อนเขายังไงบ้าง ติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ Inside Gossip
ถ้าสนิทเลยนะคะก็จะไปจะไปหาเขาคือไปเล่นไปเล่นด้วยเพราะปกติเป็นคนชอบ กิจกรรมชอบจอยกับเพื่อนอยู่แล้วคือถ้าเพื่อนเหงาก็หาอะไรไปทำอย่างเช่น ถ้าเพื่อนชอบอะไรก็ต้องดูที่เพื่อนคนนั้นว่าเขาชอบทำกิจกรรมอะไรเราก็จะเอากิจกรรมนั้นไปเล่นกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คงชวนออกมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมากินข้าวมา hang out กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออกิ๊บเป็นคนที่แบบสนุกสนานอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนออกมาก็จะแบบจะชวนไปทำอะไรสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแบบ ถ้ารู้ว่าเพื่อนเหงาหรือเพื่อนมีปัญหาก็จะลากออกมาเลย
ก็คงต้องอยู่กับเพื่อนอยู่ด้วยกันหาอะไรทำกันนะฮะเล่นกีฬาอย่างเงี้ยครับ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของต้าแล้วก็ Gossip บันเทิง ห้า แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะ กับร้าน Coffee Model อยู่ที่ซอยปฏิพัฒน์ สิบสี่ นั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ Black Canyon ด้วย ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามวันนี้ต้าลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ